ผู้กล้าลาโลกแล้วเพราะชาวบ้านแบบผมทำผู้กล้าตายสปอยในตอนที่สามต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับเผื่อบางคนลืมเนาะก็คือว่าในกลุ่มของโทกะต้องการที่จะไปหากษัตริย์หรือราชาเพราะไม่มีเงินต้องการเงินเนี่ยเอาว่ากันตรงๆระหว่างที่เดินทางนะครับทั้งหมดเป็นเวลาสิบวันนั่นเองเนื่องจากว่าตัวของโทกะไม่มีพลังเวทเลยและตัวเองเนี่ยจะกลายเป็นร่างกระดูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนในท้ายที่สุดเป็นกระดูกครับเรียบร้อยเลยก็มันไม่มีพลังเวทอะแต่ว่ามันเป็น necromancer เนาะโดนใช้พลังมาก็เหมือนกับซอมบี้ไปแล้วนั่นเองเป็นโครงกระดูกอย่างนี้เลยครับ ไปเลยนะฮะแต่หลังจากเป็นโครงกระดูกก็ยังหื่นไม่เลิกนะก็แปลงเป็นกระดูกอะแล้วแบบ นะเพื่อนมาอาบน้ำก็ขอดูนิดนึง <laughs> โอเคจบกันไปนะฮะแล้วก็ในตอนนี้ทุกคนกำลังคุยกันว่าเอ้ยถ้าหน้าเป็นแบบนี้แล้วจะไปคุยกับกษัตริย์ยังไงระหว่างนั้นเองนะฮะอาลีก็ทำการกินผลไม้โทกะก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอองั้นเดี๋ยวทำดาบอ่ะให้เป็นรูปหน้าแล้วก็ทำการวาดรูปละกันและนี่ก็คือหน้าตาในปัจจุบันของโทกะนั่นเองแปลงร่างคือแบบเฮ้ยมึงเชื่อกันได้ไงวะ โอเคทีนี้ฉากฮานะฮะในส่วนของกษัตริย์หรือราชาหรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะฮะส่วนด้านของโทกะเรียกว่ากอริลลานั่นเองกษัตริย์บอกว่าเราก็ไม่ได้เจอกันมาแล้วนะตั้งสามปีวันนี้มีเรื่องอะไรล่ะ โทกะเลยบอกไปตรงๆเลยครับผมขาดเงินในการเดินทาง เดินทางมารอบนี้ผมต้องการเงินแต่กษัตริย์ไม่เชื่อและก็บอกว่าอ้าวก็ในรอบที่แล้วสามปีเอ็งยังไม่เอาอะไรเลยนี่เอ็งไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นเลยคิดว่าเป็นมุกต้องการอะไร บอกมาให้ชัดโทกะบอกไม่มุกเรื่องจริง เรื่องจริงเลยเนี่ยกษัตริย์ก็เลยบอกว่าฉันรู้ที่เอ็งมารอบนี้เพราะต้องการขอแต่งงานกับลูกสาวของเขาใช่ไหมที่มีชื่อว่า มาเกริตนะครับก็เบื่อบางคนจะไม่ทราบผมสรุปตรงนี้เลยจะได้เข้าใจตรงกันนะเพราะเมื่อสามปีก่อนมาเกริตกับโทกะได้สัญญากันไว้ว่าโทกะจะไม่มาหาเธอ และโทกะจะไม่ให้ให้ให้เธอเห็นหน้าเลยอ่ะยกเว้นแต่ว่าจะมาแต่งงานหมายความว่าถ้ารอบนี้มาหาก็คือแต่งงานแน่นอนนี่แหละครับกษัตริย์ก็เลยบอกมาแบบนี้เลยต้องการแต่งงานใช่ไหมล่ะได้แต่หลังจากที่กษัตริย์บอกไปโทกะบอกเดี๋ยวครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะบอกแค่นั้นแหละมึงมีเรื่องแน่ <laughs> คือชัดอะชัดเลยอะและโทกะไม่มีไม่มีพลังอะจะเอาอะไรไปสู้อะดังนั้นก็เลยต้องตามน้ำไปนะครับและโทกะก่อนที่จะแบบเจอหน้ามาร์การิตก็แบบพ่อมึงหน้าตากอริลล่าลูกสาวก็ไม่รอดนะฮะแต่หลังจากเจอปุ๊บเชฟแค่โคตรสวยนั่นเองนะเรียบร้อยเลยก็จะเหลืออะไรล่ะแต่หลังจากมาร์การิตทักโทกะมาร์การิตถึงกับต้องเข้าห้องอีกทีนึงเลยนะครับพอนึกว่าเป็นปีศาจ ก็ดูหน้ามันดิเออหน้ามันคือมันโดนเหงื่อไงพอสีที่มันระบายอ่ะโดนเหงื่อมันเลยไหลเป็นน้ำโทกะก็เลยได้บอกความจริงไปเออมันโดนคำสาปก็เลยเป็นอย่างเงี้ยมันเกิดเรื่องเดือดร้อนนะครับด้านของมาร์เกริตก็เชื่อกันแบบดื้อๆเลยก็นี่แหละฮะทั้งหมดก็เลยเป็นที่ผมได้บอกไปแบบเมื่อกี้เลยที่มาเพราะอยากแต่งงานใช่ไหมเพราะอะไรก็ว่ากันไปนะฮะมันก็เลยต้องตามน้ำอ่ะมันช่วยไม่ได้เนาะเพราะว่า ถ้าไม่ตกลงตามมึงตายคากษัตริย์แน่นอนนะฮะแต่ว่าจะแต่งงานเลยมันก็ใช่เรื่องเนาะดังนั้นทั้งสองคนก็เลยคุยกันว่าเออเดี๋ยวมันจะมี งานหน้ากากนะครับงานนั้นน่ะเดี๋ยวขอไปเดทหน่อยได้ไหมอยากรู้นิสัยใจคออะไรว่าไปนะแต่มาร์การิตนี่คือฝังใจไปแล้วจะเอาเป็นผัวเออก็สุดท้ายนะครับตอนนี้ก็เลยต้องแบบตามน้ำไปเลยนะโทกะและเรื่องเงินนี่คือลืมไปแล้วนะส่วนอีกทั้งสองคนที่ตามมาด้วยส่วนของยูนะกับอลินะครับก็คือ ต้องเหมือนกับว่าทำการมาหาใบประกาศแล้วก็เออมันมีอาจจะได้เงินด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนมาชนนะครับและหลังจากนั้นคนที่มาชนก็เลยชวนไปคุยนะครับคนนี้มีชื่อว่าลีแลนด์สามารถเรียกได้ว่าเป็นผู้อำนวยการสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้านะครับแล้วก็ได้ทำการพูดคุยกับอลิแล้วก็ยูนะนะครับส่วนของลีแลนด์เนี่ยต้องการที่จะเอาน้ำยาคือคือเหมือนรู้เลยอะว่าแบบโทกะมีพลังเวทไม่พอเลยเอาน้ำยาแบบฟื้นฟูพลังเวทให้สมมุติถ้าโทกะมีพลังเวทขึ้นมาสามขั้นตัวของโทกะก็จะมีร่างเนื้อกลับมาเหมือนเดิมถูกไหมมันเหมือนรู้เหมือนรู้ทุกอย่างอะเออแต่มีเงื่อนไขคือว่าอยากดูร่างกายของเนโครเมนเซอร์หรืออลินั่นเองแต่ว่าในส่วนของอลิกับยูนะไม่ยอมนะครับแล้วก็งั้นเอางี้เดี๋ยวไปทำภารกิจแทนเพื่อเอาเงินมาซื้อกันละกันเพราะเงินมันไม่พอเนาะตัดภาพมาอีกทีในส่วนของโทกะแล้วก็มาเกริตนะครับตอนนี้ด้านของมาเกริตนะครับได้ทำการวาดหน้ากากให้กับโทกะมาแล้วเรียบร้อยนะครับคือหล่อโคตรหล่อเลยหน้าเหมือนเดิมเป๊ะเลยแต่ปากขยับไม่ได้นะเออต้องบอกก่อนเพราะว่ามันเป็นหน้ากากเนาะแล้วก็ระหว่างนี้มาเกริตต้องทำการกินนะครับแต่ว่าโทกะเห็นมันเยอะเกินไปก็เลยกินหน่อยนึงละกันนะครับแต่มาเกริตบอกอุ๊ยแย่จังมันน้อยเกินไปนะฮะและเธอก็ใช้เวลาเป็นแค่เสี้ยววิเดียวกินปุ๊บหมดเลย เรียบร้อยนะฮะส่วนด้านของโทกะบอกอืมกินจุนะเนี่ยเธออะแต่ว่าแป๊บเดียวมาเกริตก็ผอมซูบเลยนะฮะและเธอก็เป็นลมนั่นเองเนื่องจากว่าเธอ มีโรคร้ายนะครับแต่ว่ายังไม่ขอเฉลยนะเดี๋ยวขอไปต่ออีกนิดนึงนะฮะตัดภาพในส่วนของยูนะกับอลิตอนนี้ทั้งสองคนต้องการที่จะมาฆ่าปีศาจเพื่อหาเงินไปซื้อยาให้กับโทกะนะครับแต่ระหว่างนั้นเนี่ยยูนะไม่มีพลังนะครับอลิก็เลยออกแบบชุดใหม่ <laughs> ได้ดูชุดดิคือแบบจริงดิ แล้วก็คือปกติจะต้องถือคริสตัลนะครับถือพลังเวทอ่ะเออแล้วก็พูดชื่อใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยชุดออกแบบมาโดยที่ให้พลังเวทอยู่ด้านหลังนั่นหมายความว่าสามารถพูดและใช้งานได้ทุกเมื่อนะครับหลังจากใส่เสร็จยูนะบอกงั้นขอใส่เสื้อเหมือนเดิมนะมันมากเกินไปอ่ะ แล้วก็ทั้งสองคนนะครับก็ทำการดูคนอื่นกำลังทำการต่อสู้เนาะแล้วก็มีคนมาชวนเพื่อให้สองคนเนี้ยเออไปเข้าปาร์ตี้กันไหมช่วยเหลือกันนั่นเองพอไปอีก ที่หนึ่งเสร็จปั๊บผู้ชายผมเหลืองก็เลยรู้ว่าอาลีเนี่ยเป็นคนที่มีพลังเวทระดับเก้าหลังจากถือสายฟ้าเนี่ยทำทีเดียวพวกเนี้ยตามหมดเลยโคตรเก่งนะครับแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นแผนแล้วก็โดน เจ้าแห่งกระดูกจับเป็นที่เรียบร้อยเลยตอนนี้ตัดภาพมาอีกด้านหนึ่งนะครับหลังจากที่มาร์การิตล้มลงไปนะครับก็ผู้ช่วยก็โกรธอย่างหนักเลยแต่เนื่องจากว่าโทกะเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะครับส่วนผู้ช่วยคนนี้ชื่อว่าไอแซคนะด้านของมาร์การิตบอกว่าอย่าไปโกรธเลยโทกะไม่รู้แล้วก็อาหารมาแล้วหลังจากนี้เธอก็เลยต้องรีบกินและเธอก็ได้อธิบายนะครับว่า เธอโดนคำสาปมาเธอเลยต้องกินจุนะครับเพราะว่าตัวเธอไม่สามารถเก็บกักพลังเวทได้ดังนั้นก็เลยต้องกินอาหารเป็นจำนวนมากเพราะถ้าอาหารมากพอตัวเธอก็จะไม่ซูบผอมแบบเมื่อกี้นั่นเองคือเธอก็เป็นโรคอะแหละก็เลยต้องหาหมออยู่ตลอดเวลาส่วนหลังจากกินเพียงแวบเดียวเท่านั้นเธอก็เลยน้ำหนักอ้วนแบบนี้อย่างที่เห็นเลยแต่เธอจะอ้วนเป็นเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับและเธอก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมด้านของโทกานี่เอาใหญ่เลยเห็นคนอวบขนาดนี้แล้วบอกขาเธอนี่มี สุดยอดงงว่าแต่มาร์เกอริตคือมองแบบ ฉันอ้วนสินะเธอคงไม่ชอบฉันหรอกเพราะฉันอ้วนแต่โทกะไม่ขาแบบนี้แหละที่กูต้องการอวบอิ่มแล้วก็ <laughs> คือแม่งลามกซะงั้นนะอ่ะทีนี้ก็ตัดภาพในด้านของ ยูนะนะครับพวกเธอได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยและอัศวินของกษัตริย์ได้มาเล่าว่าเออมันอาจจะมีเรื่องนะแต่ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวทางเราจะดูแลเองนะครับส่วนระหว่างนี้โทกะกับมาร์เกอริตก็คงไม่ได้มีอะไรต่อกันนะครับจนกว่าจะถึงวันมะรืนซึ่งเป็นวันงานโทกะก็เลยอยู่ว่างนะครับหลังจากนั้นก็เลยต้องไปหา พรรคพวกทั้งสองคนโดยการไปตามสืบครับว่าเอออยู่ไหนไปถามชาวบ้านนะครับ พอชาวบ้านบอกว่าอ๋อสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าไงส่วนมาร์เกอริตก็มาหาหมอสรุปว่าไปรีแลนด์คนเดียวกันเลยนะครับด้านของมาร์เกอริตก็แบบ อุ๊ย เอ่อชิออนอยากมาหาเราเหรออุ๊ยชิออนนี่คงคลั่งรักเรานะคือคือไม่ มาหาเพื่อนมาหาเพื่อนไม่มีอะไรเลยแต่มาร์เกอริตคิดเองเออเองเรียบร้อยเลยครับหลังจากที่ทุกอย่างคุยจบกันไปนะรีแลนด์ก็เหมือนกับมาห้องใต้ดินนะครับที่เป็นที่ซ่อนและเราก็ได้เจอนะครับกับ ยูนะแล้วก็ในส่วนของอลิคือโดนจับหมายความว่ารีแลนด์คือเป็นต้นเหตุทุกอย่างและอาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้และในส่วนของรีแลนด์ก็เป็นใช้ Necromancer เหมือนกับอลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับหลังจากนั้นผ่านมาสองวันนะครับยูนะกับอลิก็ไม่ได้เจอกับโทกะเลยนะและโทกะก็ใช้หน้าแบบกระดูกได้เลยแล้วก็ได้เจอกับมาการิตซึ่งได้นัดกันไว้ว่าวันมะรืนก็คือวันนี้ ที่จะมีงานใส่หน้ากากกันนั่นเองนะครับ และทั้งสองคนก็ได้ออกเดทกันเป็นที่เรียบร้อยแต่ด้านของไอแซคไม่โอเคอย่างหนักและไอแซคจับได้ว่าไอหมอเนี่ยมันไม่ใช่ผู้กล้าที่เราเคยเจอและเรื่องจะเป็นยังไงต่อในส่วนของรีแลนด์ ในงานนี้มีเรื่องแน่ๆยูนะอัลลิเป็นยังไงบ้างก็ยังไม่รู้นะครับด้านของไอแซคก็รู้ว่าไอ้นี่โทกะไม่ใช่ผู้กล้าคนเก่าด้วยเรื่องจะเป็นยังไงคือผูกปมหลายปมเลยนะครับแต่คิดว่าน่าจะไปเฉลยในตอนที่สี่นั่นเองก็ตอนที่สามมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสปอยผู้กล้าลาโลกแล้วเพราะชาวบ้านอย่างผมทำผู้กล้าตาย